วัคซีนที่มีใช้ในประเทศไทยวัคซีนโควิด -19 เนี่ยที่มีใช้ในประเทศไทยในตอนนี้เนี่ยนะคะทุกชนิดเลยเนี่ยก็ได้รับการรับรองโดยองค์การอนามัยโลกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเรามาดูนะคะว่าความน่าสนใจของตัววัคซีนโควิดเนี่ยอยู่ที่มันจะมีหลากหลายแพลตฟอร์มหรือเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตเนี่ยนะคะจะค่อนข้างมีหลายรูปแบบมากมากที่สุดเมื่อเทียบเท่ากับวัคซีนตัวอื่นเท่าที่เรามีใช้มาเลยนะคะซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นจากการที่ หลายๆบริษัทเลยเนี่ยหรือหลายๆประเทศเนี่ยก็ต้องการที่จะผลิตวัคซีนโควิดเนี่ยให้ได้โดยเร็วที่สุดเพื่อจะได้มาทำการใช้ทำไมตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยถึงมีการใช้วัคซีนสูตรไข้และมันเป็นที่ยอมรับหรือเปล่านะคะอันนี้เราจะต้องมาดูว่าที่มาของการใช้วัคซีนสูตรไข้เนี่ยนะคะเป็นจากการที่ว่าเริ่มต้นเลยจากการที่พอเราฉีดเนื่องจากเป็นวัคซีนที่นำมาใช้ค่อนข้างเร็วจึงต้องมีการติดตามผลการฉีดต่อเนื่องนะคะเราก็พบว่าบางทีหลังการฉีดวัคซีนไปเนี่ยผู้ที่รับวัคซีนเนี่ยจะมีผลข้างเคียงจากวัคซีนและต้องเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนตัวซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยจึงเริ่มมีการศึกษาว่าเอ๊ะถ้าเรามีการเปลี่ยนตัวนะคะแล้วมันจะทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยดีไหมปรากฏว่ามีการศึกษาในประเทศไทยนะคะที่พบว่าพอเราเปลี่ยนสูตรหรือเราเรียกสูตรไข้คือเข็มที่1เนี่ยฉีดด้วยวัคซีนแพลตฟอร์มหนึ่งเช่นสมมติเป็นเชื้อตายนะคะและต่อมาเนี่ยกระตุ้นด้วยวัคซีนที่เป็นไวรัสเวกเตอร์เราพบว่าเอ๊ะเมื่อไปตรวจดูเนี่ยระดับภูมิคุ้มกันเนี่ยขึ้นได้สูงเพียงพอกับที่จะป้องกันโรคได้นะคะแล้วแถมเนี่ยอาจจะมีภูมิคุ้มกันเนี่ยจะขึ้นได้เร็วกว่าการใช้วัคซีนที่สูตรปกติอีกนะคะสำหรับประเด็นที่เราอาจจะต้องมีการระวังนิดนึงนะคะในการที่จะให้วัคซีนโควิดเนี่ยค่ะกับกลุ่มหญิงตั้งครรภ์ค่ะหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ตั้งแต่ 12 สัปดาห์ขึ้นไปเนื่องจากหญิงตั้งครรภ์เนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงอีกกลุ่มหนึ่งนะคะทั้งเรื่องของโควิดแล้วก็เรื่องของไข้หวัดใหญ่ถ้าเกิดติดเชื้อระบบทางเดินหายใจปุ๊บเนี่ยอาการมักจะเป็นรุนแรงนะคะจึงเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงเลยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดหญิงตั้งครรภ์เนี่ยติดเชื้อไวรัสระบบทางเดินหายใจเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวโควิดเองหรือเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยค่ะเราทราบอยู่แล้วว่าถ้าเกิดติดเชื้อเหล่านี้จะมีอาการอันตรายนะคะจะมีปอดอักเสบรุนแรงส่วนหนึ่งเป็นเพราะสรีระของหญิงตั้งครรภ์นะคะคือเนื่องจากว่าจะมีการตั้งครรภ์อยู่ใช่ไหมคะอาจจะทำให้ปอดเนี่ยหายใจ ได้คือค่อนข้างที่จะลำบากอะค่ะ เมื่อนั้นเมื่อเขาเกิดมีปอดอักเสบขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้มีอาการหนักได้นะคะ เพราะฉะนั้นหญิงตั้งครรภ์เนี่ยค่ะจึงถือเป็นกลุ่มเสี่ยงเลยที่จะต้องได้รับวัคซีน ซึ่งข้อมูลตอนนี้เนี่ยของหญิงตั้งครรภ์เนี่ย ในเรื่องของวัคซีนเนี่ยที่จะใช้ในหญิงตั้งครรภ์ที่มีข้อมูลมากเนี่ยนะคะก็คือวัคซีนในกลุ่มของ mRNA ค่ะ ซึ่งเราพบว่าข้อมูลตอนนี้ที่ติดตามอยู่เนี่ยไม่ได้มีผลอะไรกับทารกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแม่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเนี่ยอาจจะทำให้มีปัญหาคลอดก่อนกำหนด หรือว่าทารกมีปัญหาได้ค่ะในการคลอด เพราะฉะนั้นถ้าเรารวมบุคคลที่มีโรคประจำตัว หญิงตั้งครรภ์นะคะ ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ก็จะเป็นคำพูดที่เราพูดกันให้เข้าใจง่ายๆ คือกลุ่ม 607 หรืออาจจะพูดถึง 608 อันนี้หมายถึงว่ารวมกลุ่มของหญิงตั้งครรภ์นะคะ เพื่อที่จะให้จำได้ง่าย ส่วนหญิงตั้งครรภ์นะคะ หญิงตั้งครรภ์ที่มีการศึกษา รองรับเนี่ยนะคะ คือ mRNA ค่ะ ที่จะฉีดนะคะ มีข้อมูลมากกว่าสนับสนุนการใช้มากกว่าไวรัสเวกเตอร์นะคะ แต่สำหรับเชื้อตายเนี่ยข้อมูลน้อยนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม โดยความปลอดภัยของเทคโนโลยีเชื้อตายที่มีมานาน จึงคิดว่าก็ค่อนข้างปลอดภัยสำหรับใช้ในหญิงตั้งครรภ์เหมือนกันนะคะ ถามว่า เราจะยังไม่ควรฉีดวัคซีนหญิงตั้งครรภ์เมื่อไหร่บ้างนะคะ ก่อน 12 สัปดาห์เนี่ยนะคะ เราไม่แนะนำนะคะ ควรจะไปฉีดเนี่ยนะคะ หลังจากตั้งครรภ์หลัง 12 สัปดาห์แล้ว ส่วนหญิงให้นมบุตรเนี่ย ก็จริงๆสามารถให้ได้นะคะ เพียงแต่ว่าข้อมูลการวิจัยรองรับเนี่ยอาจจะน้อยนิดนึง แต่ถ้าจำเป็นต้องให้ เช่น อยู่ในพื้นที่เสี่ยง พื้นที่ที่มีการระบาด อันนี้ก็ควรจะรับวัคซีนนะคะ ส่วนคำแนะนำอื่นๆนะคะ จะมีคำแนะนำที่เฉพาะเจาะจงลงไปนะคะ ซึ่งคำแนะนำเหล่านี้เนี่ยเราได้มีแนวทางนะคะ ออกไปสำหรับให้แพทย์ที่อยู่หน้างานเนี่ยสามารถที่จะพิจารณาได้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นิดนึงนะคะว่าจำนวนการได้รับวัคซีนนะคะ อันนี้จะเป็นข้อมูลถึงณวันที่ 11 พฤศจิกายนนะคะ จะเห็นว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยนะคะ ถ้าเราดูตามนี้นะคะ เราจะมีตั้งแต่บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขนะคะ จะมีกลุ่มเป้าหมายจำนวนเป้าหมายอยู่เนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่ด่านหน้า นะคะ อสม. ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง 7 กลุ่มโรค ประชาชนทั่วไป ผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ หญิงตั้งครรภ์ จะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยประมาณ 72 ล้านคนเนี่ยนะคะ จะเห็นว่าขณะนี้เราฉีดเข็มที่1เนี่ยไปแล้วประมาณ60%นะคะ เข็มที่2ไปแล้วเนี่ยประมาณ49.7% เข็มที่3ก็ยังน้อยอยู่นะคะ ประมาณ 3.8% แต่เราคิดว่าพอจะถึงสิ้นปีนี้เนี่ยที่เราวางแผนไว้เนี่ยก็จะน่าจะสามารถที่จะฉีดวัคซีนได้มากขึ้นนะคะ อันแรกก่อนนะคะคือหญิงตั้งครรภ์เนี่ยจะต้องมีการฝากครรภ์อยู่แล้วเนาะอยากจะให้มีการปรึกษาคุณหมอที่เราฝากครรภ์อยู่อะค่ะเพื่อจะได้รับคำอธิบายในเรื่องของวัคซีนนะคะ แล้วถ้ามีข้อสงสัยอะไรเนี่ยอาจจะต้องถามคุณหมอที่ดูแลคือประเด็นอย่างหนึ่งเนี่ยการฉีดวัคซีนเนี่ยเราควรจะฉีดด้วยความสบายใจนะคะแล้วก็ตอนฉีดเนี่ยค่ะเราจะต้องสบายดีคือไม่มีอาการเจ็บป่วยไม่สบายอะไรแล้วก็หญิงตั้งครรภ์เนี่ยจะต้องสามารถฉีดได้คือต้องหลังตั้งครรภ์ในช่วง3เดือนแรกไปแล้วนะคะที่จะปลอดภัยซึ่งเท่าที่ดูข้อมูลตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่หญิงตั้งครรภ์ที่ฉีดที่เราเองเนี่ยจะฉีดในช่วงประมาณแถวๆใกล้ๆจะคลอดแล้วล่ะค่ะส่วนใหญ่ที่คุณหมอแนะนำให้ฉีดนะคะ แล้วก็หลังฉีดเนี่ยก็จะต้อง เฝ้าระวังเนี่ยเหมือนประชาชนทั่วไปเลยค่ะคือหลังฉีดเนี่ย เนื่องจากเราฉีดเป็นตัว mRNA ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีไข้ได้แล้วก็ต้องระวังเรื่องไข้หลังฉีดก็อย่าไป ทำงานหนักมีการพักผ่อนเยอะๆและถ้ามีอาการผิดปกติเช่นเกิดมีปวดศีรษะมีเหนื่อยหรือมีอะไรผิดปกติอะค่ะก็ต้องรีบมาหาคุณหมอเลยค่ะ อันนี้นี่น่าจะเหมือนกันกับ ประชาชนทั่วไปเลยค่ะคืออย่างที่เราทราบอะค่ะวัคซีนเนี่ยนะคะป้องกันการป่วยหนักแต่ว่าวัคซีนเนี่ยไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อได้ 100% เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเรายังคงจะต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ คีประยะห่างนะคะระหว่างบุคคลล้างมือบ่อยๆอันนี้เราต้องทำอย่างเคร่งครัดวิถี New Normal เนี่ยนะคะคงจะเป็นวิถีที่อยู่กับเราไปอีกนานเลยค่ะเพราะว่าตัวเชื้อโควิดเนี่ยมันเป็นเชื้อที่กลายพันธุ์ได้ตลอดเวลานะคะ มันก็จะมีสายพันธุ์ใหม่ๆมานะคะซึ่งสายพันธุ์ใหม่ๆมาเนี่ยก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ยลดลงบวกกับระยะเวลาที่ผ่านไปหลังจากเรารับวัคซีน เพราะฉะนั้นเราก็คงจะยังต้องรักษาเขาเรียกว่าสุขลักษณะสุขอนามัยส่วนบุคคลนะคะ การที่เราต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะเวลาที่เราต้องเข้าไปอยู่ในที่ชุมชนแออัด โดยเฉพาะถ้าอยู่ใน closed space หรือที่ปิดห้องแอร์อย่างเงี้ยค่ะอันนี้สำคัญมากเลยนะคะว่าจะต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา การที่เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอันนี้ก็สำคัญอย่างน้อย1เมตรถ้าเป็นไปได้นะคะแต่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือในเรื่องของการล้างมือบ่อยๆเพราะฉะนั้นประเด็นในเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยนะคะการเว้นระยะห่างการล้างมือบ่อยๆเนี่ยยังเป็นอะไรที่เราต้องฝึกให้เป็นนิสัยเลยค่ะซึ่งจะช่วยให้เราปลอดภัยจากตัวโควิด โดยปกติอะค่ะอาการหลังจากที่รับวัคซีนเนี่ยเราจะต้องมีการติดตามไปประมาณ1เดือนนะคะแต่เท่าที่เราดูข้อมูลกันเนี่ยในรายที่จะมีปัญหาจริงๆหลังรับวัคซีนเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดภายในช่วงสัปดาห์แรกอะค่ะเพราะฉะนั้น1สัปดาห์แรกหลังรับวัคซีนเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องดูแลตัวเองคือต้องพยายามหมั่นคอยสังเกตดูว่ามีอาการอะไรผิดปกติไหมถ้าไม่แน่ใจอะค่ะก็สามารถที่จะอาจจะโทรปรึกษากับโรงพยาบาลที่เราไปรับการฉีดก่อนก็ได้หรือว่ามาพบแพทย์เลยก็ได้ค่ะถ้ามีอาการดังที่กล่าวค่ะ